ภาษาไทย วรรณคดี และวรรณกรรม
สุภาษิตพระร่วง ปางสมเด็จพระร่วงเจ้า เผ่าแผ่นภพสุโขทัย มาลักเห็นในอนาคต จึงพายพจนะประพาสเป็นอนุศาสนกถาง สอนคณานรชน ทั่วธราดลพึงเพียร เรียนอำรุงพดุงอาจ อย่าเคลื่อนคลาดคลาถอย เมื่อน้อยให้เรียนวิชา ให้หาสินเมื่อใหญ่ อย่าใฝ่เอาทรัพย์ท่าน อย่าริรานแก่ความ ประพฤติตามบูรพระบอบ เอาแต่ชอบเสียผิด อย่าประกอบกิจเป็นพาน อย่าอวดหาญแก่เพื่อน เข้าเถื่อนอย่าลืมพระ หน้าศึกอย่านอนใจ ไปเรือนท่านอย่านั่งนาน การเรือนตนเร่งคิด อย่านั่งชิดผู้ใหญ่ อย่าใฝ่สูงให้พ้นศักดิ์ ที่รักอย่าดูถูก ปลูกไมตรี อย่ารู้ร้าง สร้างกุศล อย่ารู้โรย อย่าโดยคำคนพลอด เข็นเรือทอดทางถนน เป็นคนอย่าทำใหญ่ ฆ่าคนไพร่อย่าไฟฝุ่น คบขุนนางอย่าโหด โทษตนผิดรำพึง อย่าคะนึงถึงโทษท่าน หว่านพืชจากเอาผล เลี้ยงคนจากกินแรงอย่าขัดแข้งผู้ใหญ่ อย่าใฝ่ตนให้เกินเดินทางอย่าเดินเปลี่ยวน้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือที่ซุ่มเสือจงประหยัด จงเร่งระมัดฟืนไฟ ตนเป็นไทยอย่าคบทาสอย่าประมาทท่านผู้ดีมีศีลอย่าอวดมั่ง ผู้เฒ่าสั่งจงจำความที่ขวากน้ำอย่าเสียเกือกทำรั้วเรือกไว้กันตน คนรักอย่าวางใจ ที่มีภัยพึงหลีก ปลีกตนไปโดยด่วน ได้ส่วนอย่ามักมากอย่ามีปากว่าคน รักตนกว่ารักทรัพย์ อย่าได้รับของเข็น เห็นงามตาอย่าปองของฝากท่านอย่ารับ ที่ทับจงมีไฟ ที่ไปจงมีเพื่อนทางแถวเถื่อนใครคลา ครูบาสอนอย่าโกรธโทษตนผิดพึงรู้ สู้เสียสิ้นอย่าเสียศักดิ์ ภักดีอย่าด่วนเครียดอย่าเบียดเสียดแก่มิตร ที่ผิดช่วยเตือนตอบ ที่ชอบช่วยยกยอ อย่าขอของรักมิตร ชอบชิดมักจางจาก พบศัตรูปากปราศัย ความในอย่าไขเขา อย่ามัวเมาเนืองนิด คิดตรองตรึกทุกเมื่อพึงพันเพื่อต่อญาติรู้ที่คลาดที่หาน คนพาลอย่าพานผิด อย่าผูกมิตรไมตรี เมื่อพาทีพึงตอบ จงนบนอบผู้ใหญ่ ช้างไล่แล่นเลี่ยงหลบ สุวานขบอย่าขบตอบ อย่ากอบจิตริษยา เจรจาตามคดี อย่าปลุกผีกลางคลอง อย่าปองเรียนอาถรรพ์ พลันฉิบหาย วายมวย อย่ายนเยี่ยงถ้วยแตกมิติด จงยนเยี่ยงสำริดแตกมีเสียง ลูกเมียอย่าวางใจ ภายในอย่านำออก ภายนอกอย่านำเข้า อาสาเจ้าจนตัวตาย อาสานายจงพอแรง ของแพงอย่ามักกิน อย่ายินคำคนโลภ โอบอ้อมเอาใจคน อย่ายนเหตุแต่ไกล ท่านไทยอย่าหมายโทษ คนโหดให้เอ็นดู ยอครูยอต่อหน้า ยอข้าเมื่อแล้วกิจ ยอมิตร เมื่อลับหลัง ลูกเมียยังอย่าสรรเสริญ เยี่ยวสะเทิน จะอดสูง อย่าชังครูชังมิตร ผิดอย่าเอาเอาแต่ชอบ นอบตนต่อผู้เฒ่า เข้าออกอย่าวางใจ ระวังระไว้หน้าหลัง เยี่ยวผู้ชังจะคอยโทษ อย่ากริ้วโกรธเนืองนิด ผิวผิดปลิดไปร่าง ข้างตนไว้อาวุธ เครื่องสัพพยุทธอย่าวางจิต คิดทุกข์ในสงสาร อย่าทำการที่ผิด คิดขวนขวายที่ชอบ โต้ตอบอย่าเสียคำ คนคำอย่าร่วมรัก พักพวกพึงทำนุก ปลุกเอาแรงทั่วตน ยนเยี่ยงไก่นกกระทา พาลูกหลานมากิน ระบือระบินอย่าฟังคำ การจะทำอย่าด่วนได้ อย่าใช้คนบังบท ทดแทนคุณท่านเมื่อยาก ฝากของรัก จงพอใจ เฝ้าเท้าไทยอย่าทะนง ภักดีจงอย่าเกียจเจ้าเครียดอย่าเครียดตอบนอบนบใจใสสุด อย่าขุดคนด้วยปากอย่าถากคนด้วยตา อย่าพาผิด ด้วยหู อย่าเลียนครูเตือนด่าอย่าริกล่าวคำคด คนทรยศอย่าเชื่ออย่าแผ่เผื่อความผิด อย่าผูกมิตรคนจร ท่านสอนอย่าสอนตอบ ความชอบจำใส่ใจ ระวังระไวที่ไปมา เมตตาตอบต่อมิตร คิดแล้วจึงเจรจา อย่านินทาผู้อื่นอย่าตื่นยกยอตนคนจนอย่าดูถูกปลูกไมตรีทั่วชน ตระกูลตนจงคำนับ อย่าจับลิ้นแก่คน ท่านรักตนจงรักตอบท่านนอบตนจงนอบแทน ความแหนให้ประหยัดเผากษัตริย์เพลิงงูอย่าดูถูกว่าน้อย หิ่งห้อยอย่าแข่งไฟ อย่าปองภัยต่อเท้า อย่ามักห้าวพลันแตกอย่าเข้าแบกงาช้าง อย่าออกก้างคุณนาง ปางมีชอบท่านช่วยปางป่วยท่านชิงชัง พิจะบังบังจงลับ พิจะจับจับจงมั่น พิจะคันคันจงตาย พิจะหมายหมายจงแท้ พิจะแก้แก้จงกระจ่างอย่ารักห่างกว่าชิด คิดข้างหน้าอย่าเบา อย่าถือเอาตื้นกว่าลึก เมื่อเข้าศึกระวังตน เป็นคนเรียนความรู้ จงยิ่งผู้ผู้มีศักดิ์ อย่ามักง่ายมิดี อย่าตีงูให้แก่กา อย่าตีปลาหน้าใส อย่าใจเบาจงหนัก อย่าตีสุนัขห้ามเห่า ข้าเก่าร้ายอดเอา อย่ารักเห่ากว่าผม อย่ารักลมกว่าน้ำ อย่ารักถ้ำกว่าเรือน อย่ารักเดือนกว่าตะวัน ศพสิ่งสัพพโอวาท ผู้เป็นปราชญ์พึงสดับ ตรับตริตรองปฏิบัติ โดยอัดอันท่องทวน แถลงเลศเหตุเลือกล้วน เลิศอ้างทางธรรม แลนา บันเจิดจำแนกแจง พิสดารความเอ่ย ดิดอยู่บนบรรหาร เหตุไว้ พระปิ่นนคราสถาน อุดรสุขไทยนา ร่วงราชนามนี้ได้ กล่าวถ้อยคำสอน